สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้หนึ่งในกลุ่มประเทศอาเซียนของเราค่ะ นั่นคือประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลย ภูมิประเทศของประเทศเวียดนาม พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขา คั่นระหว่างที่ราบลุ่มแม่น้ำ มีที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่สองตอน คือ ตอนเหนือเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำแดง และตอนใต้เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง หรือที่รู้จักกันในชื่อ กู๋ลองยาง เป็นแหล่งเพาะปลูกสำคัญที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของเวียดนาม จำนวนประชากรของชาวเวียดนามมีประมาณ 90 ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดนาม รองลงมาจะเป็นชนกลุ่มน้อย ชาวเขาและชาวเขมร วัฒนธรรมและประเพณีของชาวเวียดนาม เวียดนามมีเทศกาลสำคัญได้แก่ เทศกาลเต๊กหรือเทศกาลเตนเวียนดาน เทศกาลฤดูใบไม้ร่วง ศิลปวัฒนธรรมส่วนใหญ่ของชาวเวียดนามจะได้รับอิทธิพลมาจากจีนและฝรั่งเศส ส่วนภาษาประจำชาติคือภาษาเวียดนาม และนี่คือภาษาที่ใช้ในการนับเลข 1 ถึง 10 ของชาวเวียดนาม ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเวียดนามอยู่ในระดับที่ดี โดยไทยสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับเวียดนามเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2519 ไทยและเวียดนามมีการวางกลไกในการดูแลความสัมพันธ์ไว้หลายระดับในหลาย ๆ ด้าน นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือกันในสาขาต่าง ๆ ได้แก่ การเมืองและความมั่นคง ด้านการค้า ด้านวิชาการ สังคมและวัฒนธรรม ด้านเศรษฐกิจของชาวเวียดนาม ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2529 รัฐบาลเวียดนามได้ปฏิรูประบบเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับสภาวะการเมืองที่มั่นคง ส่งผลให้เศรษฐกิจเวียดนามขยายตัวอย่างรวดเร็ว สกุลเงินคือ ดอง อัตราแลกเปลี่ยน 700 ดองเท่ากับ 1 บาท 21,000 ดองเท่ากับ 1 ดอลลาร์สหรัฐ สินค้าส่งออกระหว่างไทยสู่เวียดนามได้แก่ ผลไม้แปรรูป โอกาสของธุรกิจเกษตรแปรรูปไทยในเวียดนาม ผลไม้อบแห้ง เวียดนามเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของไทย โดยมีมูลค่าส่งออกขยายตัวแบบก้าวกระโดดกว่า 10 เท่า ในปี พ.ศ. 2555 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ